สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ ตอนนี้ตระกูล รถดำนา KUBOTA ก็เริ่มทยอยเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น8แถว SPD นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เครื่อง 19 แรงม้า 3 สูบนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ใช้งานมา 750 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เราขายที่ 200,000 นะคะ ท่านใดหาอยู่สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ตระกูลพวก6แถวก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าที่รอตรวจเช็คสภาพนะคะ กับลูกค้าที่จองไว้นะคะ ตอนนี้ตระกูล6แถวของ KUBOTA นะคะ กับ8แถวก็ทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ช่างเราก็เช็คตามคิวนะคะ ตัวนี้ก็จองแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมี นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเจ้าสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็จะมาเจ้า ISEKI นะคะ8แถว อันนี้เจ้า ลพบุรีนะคะ อันนี้ก็รอตรวจเช็คนะคะ ตอนนี้ นี่ก็8แถวดีเซลนะคะ ช่างก็ตรวจเช็คกันแบบนี้นะคะ ถอดออกมาทุกชิ้นส่วนนะคะ เพื่อเอามาเช็คตรวจสภาพให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ YR นะคะ8นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้อะไหล่ไทย 100% นะคะ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ช่างเราเก็บงานเรียบร้อยนะคะ พร้อมเปลี่ยนแผงใหม่ข้างหลังให้8แผงนะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 350,000 นะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ ช่างเราเช็คใหม่หมดนะคะ ลูกปืนซีลนะคะ ที่สึกหรอมานะคะ แล้วก็พร้อมเปลี่ยนแผงข้างหลังให้ใหม่8อันนะคะ ตัวนี้ 350,000 นะคะ ท่านใดหาอยู่YANMARดีเซลนะคะ เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ช่องเราก็จะแน่นๆหน่อยค่ะ ทั้งลูกค้าจองแล้วก็สินค้าที่ เช็คนะคะ ไว้พร้อมปีหน้านะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็มีเข้ามาหลากหลายนะคะ มีISEKI 10แถวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ดีเซลนะคะ ISEKI 10แถวก็มีเข้ามานะคะ ตัวนี้สินค้าเข้ามารอตรวจเช็คนะคะ นี่นะคะ จะเป็นอะไหล่ที่เรารอตรวจเช็คสภาพสินค้าใหม่นะคะ อันนี้เป็นแผงของISEKI 10แถวนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ10แถวนะคะ ตัวนี้ ดีเซลนะคะ ท่านใดต้องการรถคันใหญ่นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ10แถวนะคะ เรามีตั้งแต่ตอนนี้เหลือ 5 6 7 8 แล้วก็10แถวนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะสำนักงานใหญ่สาขาใหญ่อยู่ที่สุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะคะ ส่วนสาขา2อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะราศีสไลนะคะ สามารถสอบถามหรือว่า ลูกค้าอยู่ละแวก ศรีสะเกษนะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่สาขา2ของเรานะคะ เราจะเริ่มทยอยเอาเข้าไปนะคะ ตัวนี้ รถดำนานะคะ5แถวราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 59,000 นะคะส่วน6แถวราคาเริ่มต้นแต่ 90,000 ถึง 110,000 บาทนะคะ ส่วน8แถวดีเซลนะคะราคาเริ่มต้นที่ 200,000ขอโทษทีก็เริ่มต้นที่ 180,000นะคะจนถึง 350,000นะคะ นี่นะคะ นี่ ตัวนี้เราเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะคะอะไหล่ที่สึกหรอนะคะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ค่ะ เจ๊ก็เอาตุนเข้ามาตอนนี้รถดำนาน่าจะมีประมาณ40คันได้นะคะก็สามารถเข้ามาตรวจ สอบถามเข้ามาได้นะคะนี่นะคะ เราเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะไม่ว่าเป็นของเหลวนะคะสายพานนะคะลูกปืนซีนะคะที่สึกหรอนะคะแม้กระทั่งแผงข้างหลังเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะอันไหนที่มันสึกหรอนะคะ อันนี้ก็เตรียมส่งลาวกับลูกค้าสุพรรณบุรีนะคะ ก็จับจองกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็ท่านใดหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะคะที่บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะตัวนี้นะคะก็มีนะคะ ISEKI ตอนนี้เรามีทั้ง ISEKI YANMAR KUBOTA MITSUBISHI นะคะมี4แบรนด์ให้เลือกนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งเรานะคะ ตั้งอยู่สุพรรณบุรีนะคะ ก็สามารถสอบถามตามเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่และลูกค้าที่แนะนำมานะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ